นิทานเรื่องน้องอุ่นเที่ยวงานวัด ในเย็นวันศุกร์ที่อากาศกำลังเย็นสบาย ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนจากสีฟ้าสดใส กลายเป็นสีน้ำเงินเข้ม และดวงดาวดวงเล็กๆ ก็เริ่มกระพริบวิบวับ แข่งกับแสงไฟนีออนหลากสีสัน น้องอุ่น เด็กชายตัวน้อยวัย6 ขวบ ผู้ที่มีแก้มยุยๆและรอยยิ้มที่สดใสที่สุดในโลกกำลังตื่นเต้นจนนั่งไม่ติดเบาะรถยนต์ วันนี้คุณพ่อกับคุณแม่สัญญากับน้องอุ่นไว้ว่า จะพาไปเที่ยวงานวัดประจำปี ถึงเรียงครับพ่อ ถึงเรียงครับแม่ น้องอุ่นชะโงกหน้าถามจากเบาะหลังเป็นรอบที่10คุณพ่อหัวเราะเสียงดัง ใจเย็นๆครับไอเสือ เห็นแสงไฟวิบวับตรงโน้นไหม นั่นแหละงานวัดของเรา เมื่อรถจอดสนิท น้องอุ่นก้าวลงจากรถ สิ่งแรกที่มาทักทายเขาไม่ใช่ผู้คน แต่เป็นเสียงและกลิ่น เสียงเพลงลูกทุ่งจังหวะสนุกสนานดัง ตึ้งตึ้งโป๊ะ ตึ้ง ลอยมาตามลม ผสมกับเสียงโฆษกประกาศผ่านไมโครโฟนว่า เชิญจ้า เชิญจ้า แวะทำบุญปิดทองลูกนิมิตกันก่อนนะจ้า และกลิ่น โอ้โห มันคือกลิ่นหอมของหมึกย่าง กลิ่นน้ำตาลไหม้ของสายไหม และกลิ่นธูปเทียนจางๆ ที่ลอยอบอวลไปทั่ว น้องอุ่นจับมือคุณพ่อข้างหนึ่ง และจับมือคุณแม่ข้างหนึ่ง เดินลอดซุ้มประตูวัดขนาดใหญ่ ที่ประดับด้วยไฟนีออนดัดเป็นลวดลายพญานาคสีเขียวและสีชมพู มันสว่างจ้าจนน้องอุ่นต้องหยีตา แต่พอมองชัดๆ เขาก็ร้องออกมาว่า ว้าว สวยเหมือนเมืองในการ์ตูนเลยครับแม่ คุณแม่บอกน้องอุ่นว่า ก่อนจะไปเล่น เราต้องไปสวัสดีเจ้าบ้านเจ้าเรือน และทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนนะลูก น้องอุ่นพยักหน้าหงึกหงึกทั้งสามคนเดินเข้าไปในโบสถ์หลังใหญ่ ตรงกลางมีพระพุทธรูปองค์โตสีเหลืองทองอร่าม น้องอุ่นรับดอกบัว ดอกไม้ธูปเทียนมาจากคุณยายที่นั่งอยู่ด้านหน้า เขานั่งคุกเข่า พนมมือหลับตาพริ้ม อุ่นขอให้คุณพ่อคุณแม่มีความสุข ขอให้เพื่อนๆที่โรงเรียนรักอุ่น และขอให้วันนี้อุ่นได้ตุ๊กตาไดโนเสาร์กลับบ้านด้วยครับ สาธุ น้องอุ่นก้มลงกราบแบมือ3 ครั้งอย่างสวยงาม แล้วค่อยๆบรรจงแปะแผ่นทองคำเปลวลงบนพระพุทธรูป แผ่นทองบางเบา ปลิวติดนิ้วมือน้องอุ่นนิดหน่อยทำให้เขาหัวเราะคิกคัก หลังจากอิ่มบุญแล้ว ท้องของน้องอุ่นก็เริ่มร้อง จอกจอก ทางเดินในงานวัดตอนนี้เต็มไปด้วยของกินละลานตา แม่ครับ นั่นอะไรครับ เป็นก้อนเมฆสีชมพูในถุงพลาสติก น้องอุ่นชี้ไปที่ร้านขายขนม นั่นเขาเรียกว่าสายไหมครับลูก คุณพ่อบอก แล้วก็ซื้อให้น้องอุ่นหนึ่งอันใหญ่ ๆ น้องอุ่นดึงปุยสายไหมเข้าปาก มันละลายในลิ้นทันที ฟู่ หวานจับใจ แถมยังทำให้ปากของน้องอุ่นเลอะเป็นสีชมพูเหมือนแมวเมียวด้วย นอกจากสายไหม น้องอุ่นยังได้กินลูกชิ้นปิ้งราดน้ำจิ้มหวานๆและน้ำลำไยเย็นเจี๊ยบชื่นใจ พลังงานของเด็ก6 ขวบตอนนี้ชาร์จเต็มร้อยแล้ว เดินลึกเข้าไปอีกหน่อย เสียงเพลงเริ่มดังขึ้น และเสียงกรี๊ดกราดอย่างสนุกสนานก็ดังตามมา น้องอุ่นตาโตเท่าไข่ห่าน เมื่อเห็นชิงช้าสวรรค์อันมหึมาหมุนวนอยู่อย่างช้าๆ ไฟประดับที่วงล้อเปลี่ยนสีไปมา แดง น้ำเงิน เหลือง เขียว พ่อครับ อุ่นอยากขึ้นไปบนนั้น คุณพ่ออุ้มน้องอุ่นขึ้นไปนั่งในกระเช้า พอชิงช้าเริ่มหมุนขึ้นสูง เอียด อาด น้องอุ่นแอบกลัวนิดหน่อยจนต้องบีบมือคุณพ่อแน่น แต่พอขึ้นไปถึงจุดสูงสุด แม่ดูสิครับ คนตัวเล็กนิดเดียว เหมือนมดเลยครับ ร้านค้าข้างล่างก็เหมือนของเล่นเลยครับ ลมเย็นๆพัดผ่านหน้า น้องอุ่นมองเห็นแสงไฟระยิบระยับของงานวัดทั้งงาน มันเหมือนเขากำลังลอยอยู่บนอวกาศท่ามกลางดวงดาว พอลงจากชิงช้าสวรรค์ น้องอุ่นก็เจอกับความท้าทายใหม่ ซุ้มปาโป่ง ลูกโป่งหลากสีเรียงกันเป็นตับ รอให้คนเก่งมาทำให้มันแตก เอาละอุ่น เล็งดีๆนะลูก พ่อส่งลูกดอกให้น้องอุ่น น้องอุ่นตั้งท่าเหมือนนักรบ หรี่ตาข้างหนึ่ง แล้ว ปิ้ว ว้า ลูกดอกลอยข้ามหัวลูกโป่งไปเฉยเลย น้องอุ่นหน้าจ๋อยลงนิดหน่อย ไม่เป็นไรลูก เอาใหม่เอาใหม่ พ่อช่วยจับมือ คราวนี้พ่อจับมือน้องอุ่น เล็งไปที่ลูกโป่งสีแดงลูกใหญ่ตรงกลาง 1 2 3 ปัง เสียงลูกโป่งแตกดังสนั่น น้องอุ่นกระโดดตัวลอย ชัยโย แตกแล้ว อุ่นทำได้แล้ว คุณลุงเจ้าของร้านใจดี หยิบตุ๊กตาตัวเล็กๆ ถึงจะไม่ใช่ไดโนเสาร์ แต่เป็นเป็ดน้อยสีเหลืองน่ารัก ส่งให้น้องอุ่น เก่งมากไอ้หนู เอานี่ไปเลย น้องอุ่นกอดเจ้าเป็ดน้อยสีเหลืองแน่นด้วยความภูมิใจ เวลาล่วงเลยไปจนดึก แสงไฟในงานวัดยังคงสว่างไสว แต่ตาของน้องอุ่นเริ่มจะปรือตาซะแล้ว ขากลับเดินไปที่รถ น้องอุ่นเดินช้าลงกว่าตอนขามามาก มือหนึ่งกอดเจ้าเป็ดเหลือง อีกข้างจูงมือแม่ สนุกไหมครับวันนี้ แม่ถามพลางลูบหัวที่ชื้นเหงื่อของลูกชาย สนุกที่สุดในโลกเลยครับแม่ งานวัดมีทั้งพระ มีทั้งของอร่อย มีทั้งชิงช้า แล้วก็มีพ่อกับแม่ด้วยครับ เสียงของน้องอุ่นเริ่มงัวเงีย ปีหน้าพาอุ่นมาอีกนะครับ เมื่อขึ้นรถ แอร์เย็นฉ่ำทำหน้าที่กล่อมเด็กน้อย รถเคลื่อนตัวออกจากวัดอย่างนิ่มนวล เสียงเพลงงานวัดค่อยๆเบาลง เบาลง จนเหลือแต่ความเงียบสงบ น้องอุ่นหลับปุ๋ยไปแล้ว ในฝันของเขาคงยังวิ่งเล่นอยู่ท่ามกลางแสงไฟนีออน กินขนมสายไหมก้อนโต และหัวเราะอย่างมีความสุขกับเจ้าเป็ดน้อยสีเหลือง ราตรีสวัสดิ์นะ น้องอุ่นคนเก่ง
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้น้องอุ่นด้วยนะครับ